กลุ่มแปลงใหญ่อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น มีทั้งหมด สิบห้า แปลง ห้า ชนิดสินค้า ได้แก่ มันสำปะหลัง ห้า แปลง อ้อย สอง แปลง พืชผัก สอง แปลง ถั่วลิสง หนึ่ง แปลง และข้าว ห้า แปลง พื้นที่รวมทั้งหมด เจ็ดพันสามร้อยสามสิบแปด ไร่ จำนวนเกษตรกร แปดร้อยยี่สิบหก ราย กลุ่มแปลงใหญ่ที่เข้าร่วมโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด มีทั้งหมด ห้า แปลง งบประมาณทั้งสิ้น สิบสี่ล้านห้าแสนห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทถ้วน ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง แปลงใหญ่ทั่วไปอ้อยหมู่สี่ ตำบลเขาสวนกวาง อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น สอง แปลงใหญ่ทั่วไปเห็ดหมู่สิบห้า ตำบลดงเมืองแอม อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น สาม แปลงใหญ่ทั่วไปมันสำปะหลังหมู่สิบห้า ตำบลดงเมืองแอม อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น สี่ แปลงใหญ่ทั่วไปมันสำปะหลังหมู่สี่ ตำบลดงเมืองแอม อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น และ ห้า แปลงใหญ่ทั่วไปข้าว สหกรณ์การเกษตรเขาสวนกวางจำกัดหมู่สิบ ตำบลคำม่วง อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น ผลการดำเนินงาน โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด แปลงใหญ่ทั่วไปเห็ดหมู่สิบห้า ตำบลดงเมืองแอม อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น มีสมาชิกทั้งหมด สามสิบหก ราย สมาชิกทุกคนมีโรงเห็ดเป็นของตนเอง ประกอบไปด้วย เห็ดฟาง เห็ดนางฟ้า และเห็ดขอนขาว และเก็บรวบรวมผลผลิตเพื่อส่งต่อให้กับพ่อค้าคนกลางที่มารับซื้อผลผลิตในพื้นที่ โดยต้นทุนการผลิตเห็ดจะหักเข้ากลุ่มทั้งหมด ทำให้กลุ่มเข้มแข็ง และสมาชิกมีรายได้ต่อเนื่องทุกเดือน การสนับสนุนจากภาครัฐ โดยสำนักงานเกษตรอำเภอเขาสวนกวาง ได้สนับสนุนงบประมาณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่อยมาจนปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มีโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด งบประมาณจำนวน สาม ล้านบาท ซึ่งกลุ่มนำมาสร้างโรงเห็ดอัจฉริยะ ซึ่งมีความคงทนถาวร สามารถผลิตเห็ดได้ทั้งปี ผลการดำเนินงาน การบริหารจัดการกลุ่ม มีการบริหารจัดการกลุ่มโดยการจัดตั้งกฎระเบียบ ข้อตกลงในการดำเนินงานร่วมกัน ด้านเศรษฐกิจ กลุ่มแปลงใหญ่เห็ดมีการนำเทคโนโลยีด้านโรงเห็ดอัจฉริยะมาปรับใช้ในการเพาะเห็ดเพื่อให้เห็ดมีผลผลิตได้ตลอดทั้งปี ด้านสังคม กลุ่มแปลงใหญ่เห็ดเป็นศูนย์เรียนรู้ในการผลิตเห็ดให้กับประชาชน เกษตรกร นักเรียน ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการผลิตและขยายพันธุ์เห็ดภายใต้ศูนย์เครือข่ายสปก.ด้านสิ่งแวดล้อม กลุ่มแปลงใหญ่เห็ดนำเศษวัสดุเหลือใช้จากการผลิตเห็ดมาทำเป็นปุ๋ยเพื่อเพิ่มมูลค่าและเป็น Zero Waste โดยการขับเคลื่อนการเชื่อมโยงการผลิตและการตลาดสินค้าแปลงใหญ่ กลุ่มแปลงใหญ่เห็ดมีการรวมกลุ่มการผลิตและรวบรวมผลผลิตจำหน่ายให้กับบริษัทที่เข้ามารับซื้อโดยตรง ทำให้กลุ่มมีอำนาจในการต่อรองด้านการตลาด และสามารถขายได้ในราคาที่มีการตกลงกันไว้